รายการ Energy Time เรื่องพลังงานต้องรู้ สนับสนุนโดย บริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน บริษัทไทยออยล์จำกัดมหาชน มั่นคงด้วยคนที่มุ่งมั่น กลั่นพลังสร้างสรรค์คุณค่า บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน พลังความร่วมมือเพื่อพลังงานที่ยั่งยืน
บางจาก up level ทุกไมล์ให้เร็วให้แรงกว่าใครให้ใจร้ายไปทุกวัน เปลี่ยนทุกคันให้แรงกว่าใคร ยี่สิบ S Evo เท่านั้น ปล่อยให้โลกหมุนช้าไปไม่ต้องให้ใครตามทัน up level รถของเธอและฉันไม่แพ้ใคร up level รถให้แรงเร้าใจ บางจาก อี ยี่สิบ S Evo
เพราะวิกฤตโลกร้อนรอไม่ได้อีกต่อไป ปตท.สผ.ขอเป็นหนึ่งพลังในภารกิจคืนสมดุลสู่โลกใบนี้ เพื่อมุ่งสู่เป้าหมายการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ภายในปี สองพันห้าสิบ ด้วยแนวคิด อี พี Net Zero เพื่อหยุด เลี่ยง ลด ชดเชยการปล่อยก๊าซเรือนกระจกในทุกการดำเนินงานของเรา เราให้คำมั่นมาร่วมฟื้นสมดุลให้โลกไปด้วยกัน บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน พลังความร่วมมือเพื่อพลังงานที่ยั่งยืน
จุดเริ่มต้นของการจุดประกาย คือความมุ่งมั่นที่จะเป็นพลังเพื่อคนไทย เพราะทุกการจุดประกายคือพลังที่เชื่อมต่อคนไทยกับอนาคตที่ยั่งยืนตลอดมา สี่สิบห้า ปีปตท จุดพลังชีวิตขับเคลื่อนอนาคต
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Energy Time นะคะ ในวันอังคารที่ ห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก อยู่ดิฉันกัญญาเรขาวัฒนะค่ะ ต้องขอสวัสดีนะคะ แล้วก็ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่วันหยุดวันพ่อแห่งชาตินะคะ ก็มาเจอกับ Energy Time นะคะ แล้วก็ช่วงนี้เนี่ยเราจะเจอกันบ่อยนิดนึงนะคะ เจอกันทุกวันเลยนะคะ วันจันทร์ถึงวันศุกร์ แต่ว่าจะสลับสับเปลี่ยนกันไปนะคะ ระหว่างดิฉันนะคะ กับคุณดลดีนะคะ แล้วก็วันนี้เองเนี่ยบอกไปแล้วใช่ไหมว่าเป็นวันหยุด ก็เลยไม่อยากจะให้แบบแหมมาฟังเรื่องพลังงานหนักๆ หรือว่าปวดหัวนะคะ อยากจะเป็นเรื่องพลังงานที่น่าสนใจเบาๆนะคะ มีความแบบ อื้อหือ เป็นอะไรที่รักโลกรักธรรมชาตินะคะ ดิฉันเนี่ยจะพาไปคุยเรื่องของชิงฟิล์มนะคะ หรือว่าฟิล์มหดนะคะ ซึ่งบอกว่าบอกเลยว่าชื่อว่าฟิล์มหดนะ แต่ประโยชน์ของเขาเนี่ยไม่หดหายนะ แถมรีไซเคิลได้ด้วยนะคะ แน่นอนว่าในการขนย้ายสินค้าต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นขวดน้ำ กระป๋องเครื่องดื่ม กล่องขนม หรือว่าสินค้าอื่นๆเนี่ยที่มีการซื้อขายกันครั้งละหลายๆชิ้นเนี่ย อันเนี้ยจำเป็นเลยนะ ต้องมีพระเอกนะคะ อย่างเจ้าฟิล์มหดเนี่ยเข้ามาช่วยในการห่อหุ้ม หรือว่ารวมบรรจุภัณฑ์ หรือว่าสินค้าทั้งหมดเนี่ยเข้าเอาไว้ด้วยกันนะคะ แน่นอนว่า เอ๊ะ แล้วเจ้าฟิล์มหดคือใคร เจ้าฟิล์มหดเนี่ยเขาเรียกแบบอินเตอร์เลยนะว่า shrink film นะคะ ซึ่งตอนนี้เองเนี่ยก็อยากจะให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเนี่ยมาทำความรู้จักกันว่าเจ้าฟิล์มหดเนี่ยเป็นอะไร เราต้องมารู้จักกันให้มากขึ้นนะคะ แล้วก็ทำไมอ่ะต้องเรียกเขาว่าฟิล์มหดนะคะ ก็แน่นอนว่าเหตุผลเนี่ยที่ใช้ชื่อว่าฟิล์มหดเนี่ยก็เพราะว่าเมื่อฟิล์มที่ห่อสินค้าได้รับความร้อนก็จะเกิดการหดตัว และเขาเนี่ยก็จะรัดเข้ากับรูปทรงของสินค้าแบบเนียนๆเลยนะ และก็เข้าแบบแนบสนิทมากเลยนะคะ โดยมีคุณสมบัติที่เหนียว ยืดยืดหยุ่นนะคะ รองรับน้ำหนักได้มากทีเดียวนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมีความใสนะ แต่ว่ายังสามารถพิมพ์ลวดลายสวยๆได้อีกด้วยนะ เพราะฉะนั้นเจ้าฟิล์มหดเนี่ยก็เลยเป็นพระเอกของการขนย้ายบรรจุภัณฑ์ที่สำคัญ และก็ขาดไม่ได้เลยทีเดียวนะคะ นอกจากนั้นเองเนี่ยเจ้าฟิล์มหดเนี่ยก็ยังช่วยรักษาคุณภาพของบรรจุภัณฑ์ให้ยังคงใหม่เอี่ยมนะคะ ก็มั่นใจได้เลยนะคะว่าสินค้าของเราเนี่ยจะไม่ถูกเปิดก่อนใช้ หรือแม้กระทั่งยังช่วยป้องกัน การรอยขีดข่วนต่างๆจากการขนส่งเนี่ยต้องยอมรับเลยนะปัจจุบันเนี่ยผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยเวลาส่งสินค้ามาให้เราทีนึงเนี่ยโอ้โหคือสภาพกล่องเนี่ยแทบจำไม่ได้เลยนะผ่านศึกสงครามมาอย่างหนักเลยแต่ว่าถ้าเราใช้เจ้าฟิล์มหดเนี่ย ก็มั่นใจได้ว่าสินค้าของเราเนี่ยจะไม่ถูกเปิดก่อนแล้วก็จะป้องกันรอยขีดข่วนจากการขนส่งได้ด้วยเพราะว่าเขามีฟิล์มห่อหุ้มอยู่นั่นเองนะคะฟิล์มหดคือใครฟิล์มหดก็คือผลิตภัณฑ์ที่ผลิตมาจากพลาสติกหรือว่าโพลิเมอร์ประเภทโพลีเอทิลีนนะคะก็เอาหลายๆชนิดเลยเนี่ยมาผสมมารวมกันเลยนะคะก็แน่นอนเลยว่าทำให้เจ้าฟิล์มหดเนี่ย มีคุณสมบัติที่หลากหลายเลยทีเดียวนะเราเนี่ยสามารถเลือกใช้ให้เหมาะสมกับแต่ละผลิตภัณฑ์แล้วก็การใช้งานของเราได้นะคะ อืมก็แหมมีคุณสมบัติเยอะนะเห็นไหมแต่ว่า มองว่าฟิล์มหดเองเนี่ยก็มีความสำคัญแล้วนะใช้งานได้เยอะแล้วแล้วก็สามารถรีไซเคิลได้ด้วยนะอืมหลายคนก็อาจจะมองว่าเอ๊ะพลาสติกที่เอามารีไซเคิลได้เนี่ยมีแค่ขวดน้ำหรือเปล่าที่เราดื่มๆกันขวดเพชรเนี่ยนะคะใสๆนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเจ้าฟิล์มหดเนี่ยก็สามารถนำไปรีไซเคิลได้เช่นกันนะกระบวนการก็ไม่แตกต่างกันมากเท่าไหร่นะคะก็เขาก็เริ่มกันตั้งแต่การบดฟิล์มเนี่ยให้เป็นชิ้นเล็กๆนะคะแล้วก็นำไปล้างทำความสะอาดแล้วก็ผ่านกระบวนการหลอมด้วยความร้อนนะจนออกมาเป็นเม็ดพลาสติกรีไซเคิล พี ซี อาร์ นะคะหรือว่า Post Consumer Recycle Resin นั่นเองนะคะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยในกระบวนการผลิตเม็ดพลาสติกอันเนี้ยยังช่วยลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้อีกด้วยนะแหมครบวงจรเลยทีเดียวนะคะและที่สำคัญก็จะกลับมาเป็นฟิล์มหดได้อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งเม็ดพลาสติกรีไซเคิล พี ซี อาร์ เนี่ยสามารถนำมาใช้ผลิตเป็นฟิล์มหดอีกครั้งนะคะโดยเฉพาะเม็ดพลาสติกรีไซเคิล พี ซี อาร์ คุณภาพสูงจากแบรนด์ Inno Eco นะคะเกรด ดี ศูนย์ สอง หนึ่ง เอ็น เอฟ ห้าสิบ นะคะที่สามารถนำมาผลิตฟิล์มหดที่มีคุณสมบัติใส แข็งแรงยืดหยุ่น แล้วก็หดตัวได้ดีด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญยังขึ้นรูปได้ง่ายด้วยนะคะ แล้วก็สามารถใช้ในกระบวนการผลิตฟิล์มในรูปแบบเดิมๆได้ด้วย ไม่สิ้นเปลืองพลังงานเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญยังเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมแบบสุดๆไปเลยนะคะ โอ้โห ก็ถือว่า คุณสมบัติของเจ้าฟิล์มหดเนี่ย อื้อหือ เต็มที่เลย แล้วก็สามารถเป็นรีไซเคิลได้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเองเนี่ยทางสยาม Discovery นะคะ เขาก็ร่วมกับทาง จี ซี นะคะ หรือว่าทางบริษัท พี ที ที Global Chemical จำกัดมหาชนนั่นเองนะคะ ในการที่จะมาทำกิจกรรมครั้งยิ่งใหญ่นะคะ เป็นการตอกย้ำภาพลักษณ์ของความเป็นผู้นำนะคะ ทางด้านความคิดสร้างสรรค์ที่ทันสมัยนะ แล้วก็อยากให้ทุกคนเนี่ยเข้ามาพบกับงานสร้างสรรค์พัฒนาได้อย่างแบบไม่รู้จบเลยนะคะ ก็เป็นการมอบประสบการณ์พิเศษสร้างสรรค์ต้นคริสต์มาสที่ไม่เหมือนใครนะคะ และก็แตกต่างแน่นอนเพื่อรองรับการเฉลิมฉลองเทศกาลแห่งความสุขในปีใหม่นี้นะคะ แบบ signature ที่ไม่มีใครเหมือนนะคะ โดยในปีนี้เองค่ะ ทางสยาม Discovery นะคะ เขาก็จับมือกับทางบริษัท พี ที ที Global Chemical จำกัดมหาชนหรือว่า จี ซี มาร่วม Collaboration นะคะ สุดยิ่งใหญ่นะคะ กับเบลิกอมนะคะ เปิดต้นคริสต์มาสรักโลกนะคะ Sustainable Living Xmas Tree สองพันยี่สิบสาม นะคะ ในปีนี้นะคะ ทางสยาม Discovery นะคะ เขาก็จับมือกับทางบริษัท พี ที ที Global Chemical จำกัดมหาชนหรือว่า จี ซี นะคะ มาร่วม Collaboration สุดยิ่งใหญ่นะคะ กับเบลิกอม เปิดตัวต้นคริสต์มาสรักโลกนะคะ Sustainable Living Xmas Tree สองพันยี่สิบสาม นะคะ เป็นการตอบโจทย์แห่งอนาคตสู่ความยั่งยืนในทุกมิติเลยนะคะ เป็นการนำความแปลกใหม่นะคะ คว้าเบลิกอมหมีสีชมพูตัวยักษ์ที่โด่งดังจากประเทศเกาหลีใต้ ที่มีความสูงถึง สี่ เมตรนะคะ พร้อมกับต้นคริสต์มาส Upcycle จากพลาสติกประเภท เอช ดี พี อี สูง สิบเอ็ดจุดห้าศูนย์ เมตรนะคะ มาตั้งตระหง่านเลยนะคะ กลาง Discovery Plaza ตั้งแต่วันนี้ค่ะ ไปจนถึงวันที่ สิบสี่ มกราคมปีหน้าเลยทีเดียวนะคะ ที่สยาม Discovery นะคะ โดยคุณนราธิปรัตประดิษฐ์นะคะ ประธานบริหารสายงานการปฏิบัติการบริษัทสยามพิวัฒน์จำกัดเนี่ยบอกว่าในปีนี้ค่ะ ทางสยามพิวัฒน์เนี่ยยังคงคอนเซปต์ในเรื่องของการดีไซน์ที่มุ่งเน้นหลักการเศรษฐกิจหมุนเวียนนะคะ หรือว่าการนำเอาทรัพยากรมาใช้หมุนเวียนให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะ เป็นการลดปริมาณการเกิดขยะนะคะ แล้วก็สนับสนุนการใช้ทรัพยากรอย่างรู้คุณค่าและก็ยั่งยืน โดยร่วมกับ จี ซี เนี่ยเป็นปีที่หกแล้วนะ ในการสร้างสรรค์ต้นคริสต์มาสรักโลกนะ ถือว่าเป็น signature ที่ไม่เหมือนใครนะคะ ด้วยไอเดียการออกแบบสร้างสรรค์เป็นต้นคริสต์มาสรักโลกที่ upcycle จากพลาสติกประเภท เอช ดี พี อี นะคะ ซึ่งแน่นอนว่า ทางสยาม Discovery เนี่ยได้มีการสร้างปรากฏการณ์ในการมอบความสุขด้วยต้นคริสต์มาสรักโลกแบบสร้างสรรค์เนี่ยมากกว่า สิบห้า ปีแล้ว แล้วก็ปีนี้ถือว่าเพิ่มความพิเศษมากขึ้นนะคะ โดยการ collaboration เนี่ยกับเบลิกอมนะคะ มีสีชมพูสุด สุดฮอตฮิตเลยนะคะ จากประเทศเกาหลีใต้ หมีที่ชอบสร้างความสนุกกับการทำเซอร์ไพรส์แล้วก็ทำให้ผู้คนเนี่ยมีความสุขนะคะ ก็มาร่วมกันเฉลิมฉลองกลางสยาม Discovery เลยนะคะ ที่มีความสูงถึง สี่ เมตรนะ ท่ามกลางการจำลองบรรยากาศหมู่บ้านเบลลี่วิลล่านะคะ ซึ่งเป็นที่อยู่อาศัยของเบลกอม โดยเขามีการนำพลาสติกประเภท เอช ดี พี อี เนี่ยในรูปแบบของบรรจุภัณฑ์ชนิดต่างๆนะคะ มาประกอบเป็นหมู่บ้านให้มียักษ์นะคะ ผสมผสานกับกลิ่นอายความเป็นไทยด้วยรถตุ๊กๆนะคะ อันนี้เป็นการหวังว่าจะสร้างแรงบันดาลใจให้กับประชาชนแล้วก็คนรุ่นใหม่ ให้เห็นประโยชน์ของการคัดแยกพลาสติกใช้แล้ว แล้วก็หมุนเวียนนำกลับมาสร้างประโยชน์ให้พลาสติกเทิร์นเมืองด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญยังมอบประสบการณ์พิเศษให้กับหมีเบลกอมด้วยนะคะ ด้วยการนำสินค้าส่งตรงจากเกาหลีใต้มาให้ช็อปมากมายเลยนะคะ ที่ร้านลอฟชั้นสองสยาม Discovery ด้วยนะคะ ในขณะที่คุณคงกระพันธ์อินทรแจ้ง ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่ของบริษัท พี ที ที Global Chemical จำกัดมหาชนหรือว่า จี ซี เนี่ยก็บอกว่าสำหรับความร่วมมือนะคะในฐานะ Sustainability Partner เนี่ยก็ร่วมมือกันมาต่อเนื่องและปีที่หกแล้วนะคะ ถือว่าเป็นการผนึกกำลังนะคะในการขยายผลให้กับคนรุ่นใหม่เนี่ยได้เห็นถึงประโยชน์ของการคัดแยกพลาสติกใช้แล้ว แล้วก็หมุนเวียนนำกลับมาใช้ประโยชน์อย่าง Sustainable Living Xmas Tree สองพันยี่สิบสาม ต้นคริสต์มาสรักโลกที่เขาเนี่ย Upcycle เนี่ยมาจากพลาสติก เอช ดี พี อี ทั้งหมดเนี่ยรวมกัน สองพันหนึ่งร้อยสิบห้า กิโลกรัมนะคะ แล้วก็ภายหลังจากการจบงาน จี ซี U-Turn เนี่ยจะนำกลับมาเข้าสู่กระบวนการจัดการอย่างถูกวิธีนะคะ รีไซเคิล แล้วก็ Upcycle Turn ชีวิตให้พลาสติกใช้แล้วเนี่ยกลับมาสร้างประโยชน์เป็นบรรจุภัณฑ์แล้วก็สินค้าต่างๆอีกมากมายเลยนะคะ นอกจากเป็นการลดพลาสติกใช้แล้วที่ไปสู่หลุมฝังกลบแล้วเนี่ยถือว่ายังเป็นการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้ถึง สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด กิโลกรัมคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่าเลยนะคะ หรือว่าเทียบเท่ากับต้นไม้ใหญ่เนี่ยสองร้อยยี่สิบเก้า ต้นเลยทีเดียวนะคะ นอกจากนี้เองภายในงานนะคะยังมีกิจกรรมพลาสติก Fantastic ด้วยนะคะ turn ชีวิตให้ฝาขวดพลาสติกใช้แล้ว กลายเป็นพวงกุญแจ ดี ไอ วาย นะคะ Up to you Pop Up Store นะคะ แฟชั่น Upcycle จากพลาสติกใช้แล้วนะคะ คอลเลกชันใหม่ล่าสุดที่ร่วมกันออกแบบโดยดีไซเนอร์แถวหน้าของไทยนะคะ อย่างอาทิอย่างเช่นเกฮาวนะคะ ไอคอนิกนะ หรือว่าติ๊กกี้ว้าวมามุงปอมซันนะคะ ก็พร้อมให้กับสายแฟชั่นรักโลกเนี่ยได้เป็นเจ้าของ แล้วก็ยังมีจุดตั้ง จี ซี U-Turn ด้วยนะคะ เพื่อเข้ามาช่วยจัดการพลาสติกใช้แล้วด้วยนะคะ แล้วก็ทั้งเดือนธันวาคมนี้เลยค่ะ ก็จะมีความบันเทิงนะคะ จากศิลปินนักร้องมากมายเลยนะ ก็จะเริ่มกันตั้งแต่วันที่ สิบสอง ธันวาคมนี้นะคะ ก็จะมีคุณปามีนะ แล้วก็วันที่ ยี่สิบสาม นะคะ ก็จะมีคุณ วีไวโอเลตนะคะ วันที่ ยี่สิบสี่ ค่ะ โอ้โห ยี่สิบห้า คือแบบเยอะมากนะ ก็ยาวๆกันไปเลยนะคะ จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด นะคะ ก็จะพบกับคุณโบอี้โบกี้ไรออนนะคะ ก็ที่สยาม Discovery Plaza สยาม Discovery นะคะ ก็ถ้าใครว่างใครสะดวกนะคะ ก็สามารถไปร่วมกิจกรรมกันได้เลยนะ ถือว่าเป็นกิจกรรมดีๆที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะ อยากให้แบบ สายรักโลกนะคะ ไปดูกันตรงนี้นะคะ เพราะว่าน่าสนใจไม่แบบมากๆเลย ไม่แพ้ใครเลยทีเดียวนะคะ
เพราะวิกฤตโลกร้อนรอไม่ได้อีกต่อไป ปตท.สผ.ขอเป็นหนึ่งพลังในภารกิจคืนสมดุลสู่โลกใบนี้ เพื่อมุ่งสู่เป้าหมายการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ภายในปี สองพันห้าสิบ ด้วยแนวคิด อี พี Net Zero เพื่อหยุด เลี่ยง ลด ชดเชยการปล่อยก๊าซเรือนกระจกในทุกการดำเนินงานของเรา เราให้คำมั่นมาร่วมฟื้นสมดุลให้โลกไปด้วยกัน บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน พลังความร่วมมือเพื่อพลังงานที่ยั่งยืน
อ่ะไปดูกันอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะ ของอีกหนึ่งกลุ่มบริษัทนะคะ นั่นก็คือออมสุขวิสาหกิจเพื่อสังคม โดยกลุ่มบริษัทบางจากนะคะ ได้มีการลงนามในสัญญาโครงการนำร่องเครือข่ายสหกรณ์ลดโลกร้อนนะคะ โดยออมสุขวิสาหกิจเพื่อสังคม โดยกลุ่มบริษัทบางจากนะคะ ก็เป็นการสนับสนุนเครือข่ายธุรกิจสถานีบริการน้ำมันชุมชนนะคะ ที่ดำเนินงานโดยเครือข่ายสหกรณ์ติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์บนหลังคานะคะ เพื่อเป็นการประหยัดค่าใช้จ่ายพร้อมกับสนับสนุนให้ร่วมกันนำคาร์บอนเครดิตที่ได้จากการติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์นี่แหละ ไปขึ้นทะเบียน T-World นะคะ กับองค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจกหรือว่าอบก.นะคะ ก็มีการจัดพิธีลงนามสัญญาโครงการนำร่องเครือข่ายสหกรณ์ลดโลกร้อนนะคะ กับ ห้า สหกรณ์ขนาดใหญ่ที่เป็นศูนย์การเรียนรู้สหกรณ์นะคะ โดยคุณกอยตาณถราง ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่ สายงานสื่อสารองค์กรและกิจการเพื่อความยั่งยืน บริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนนะคะ บอกว่าได้ร่วมกับทาง บี ซี พี จี จำกัดมหาชนนะคะ ในฐานะกรรมการบริษัทออมสุขวิสาหกิจเพื่อสังคมจำกัดนะ ได้มีการลงนามในสัญญาโครงการนำร่อง เครือข่ายสหกรณ์ลดโลกร้อนนะ ร่วมกับสหกรณ์ที่ร่วมโครงการนะคะ ทำโครงการนำร่องเครือข่ายสหกรณ์ลดโลกร้อนนะ เพื่อดำเนินการติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์ให้กับสหกรณ์ขนาดใหญ่ ห้า แห่งนะคะ ที่เข้าร่วมโครงการก็มีขนาดติดตั้งรวม หนึ่งจุดเจ็ด เมกะวัตต์นะคะ โดยจะติดตั้งทั้งในรูปแบบการจ้างเหมานะคะ ติดตั้งเลยนะคะ หรือว่า อี พี ซี และก็มีการทำสัญญาซื้อขายไฟฟ้าเอกชน โดยได้รับการสนับสนุนการดำเนินงานนะคะ จาก บี ซี พี จี นะคะ เพื่อใช้พลังงานสะอาดนะคะ ในการผลิตไฟฟ้า ซึ่งการติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์เนี่ยจะช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายให้กับสหกรณ์นะคะ ถือว่าสอดคล้องภารกิจของบริษัทออมสุขวิสาหกิจเพื่อสังคมจำกัดด้วยนะคะ ที่จัดตั้งขึ้นโดยทางบางจาก แล้วก็ บี ซี พี จี นะคะ ที่สนับสนุนสหกรณ์การเกษตร แล้วก็บอกว่าหากในในอนาคตนะ หากมีสหกรณ์ที่ติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์มากเพียงพอแล้วเนี่ย บางจากเนี่ยก็พร้อมสนับสนุนการนำคาร์บอนเครดิตที่ได้นะคะ ไปขึ้นทะเบียนโครงการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกนะคะ หรือว่า T-World ที่อบก.ด้วยนะคะ ก็จะมีการแบ่งปันรายได้กลับไปให้สหกรณ์อีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยยังสามารถเป็นสถานที่ศึกษาดูงานให้กับสหกรณ์อื่นที่สนใจต่อไปด้วยได้เหมือนกันนะคะ ออนไอออนนะคะ จับมือเกตเวย์แอดบางซื่อนะคะ ขยายสถานีชาร์จรถยนต์ไฟฟ้า สถานีที่ หกสิบหก ส่งท้ายปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก ที่ศูนย์การค้าที่ใหญ่ที่สุดและครบวงจรที่สุดย่านบางซื่อค่ะ โดยคุณบุรณินทร์รัตนสมบัติ ประธานเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการกลุ่มธุรกิจใหม่ และโครงสร้างพื้นฐานบริษัทปตท.จำกัดมหาชนนะคะ หรือว่าปตท.นั่นเองนะคะ บอกว่าศูนย์การค้าเกตเวย์แอทบางซื่อนะคะ ร่วมเปิดสถานีชาร์จรถยนต์ไฟฟ้า On Ion นะคะ ที่เกตเวย์แอทบางซื่อ ด้วยเครื่องอัดประจุไฟฟ้าชนิดกระแสสลับหรือว่า เอ ซี Charger นะคะ แล้วก็เครื่องอัดประจุไฟฟ้าชนิดกระแสตรงนะคะ หรือว่า ดี ซี Charger นะคะ ขนาดกำลังไฟสูงสุดเนี่ย สี่ร้อย ขอโทษค่ะ สี่สิบ กิโลวัตต์นะคะ รวมทั้งหมด แปด ช่องจอดด้วยกันนะคะ ผ่านการใช้งาน On Ion นะคะ Mobile Application เป็นการอำนวยความสะดวกให้กับผู้ใช้รถยนต์ไฟฟ้า สามารถเข้าใช้ถึงบริการเนี่ยได้ง่ายยิ่งขึ้นเลยนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับโปรโมชั่นสุดคุ้มส่งท้ายปีนะคะ ให้กับลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการภายในศูนย์การค้าครบ ห้าร้อย บาทต่อวันนะ รับส่วนลดเครดิตชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าฟรีไปเลยมูลค่าสูงสุด ห้าสิบ บาทนะคะ ก็ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมนี้เลยทีเดียวนะคะ หรือว่าจนกว่าจะครบจำนวนสิทธิ์นะคะ นอกจากนี้เองค่ะ ก็ยังมอบสิทธิพิเศษนะคะ ส่วนลดค่าบริการชาร์จรถยนต์ไฟฟ้า ดี ซี Charger นะคะ พิเศษเพียง แปดบาทห้าสิบสตางค์ต่อหน่วยเท่านั้นเองนะคะ จากปกติเนี่ยค่าบริการอยู่ที่ เก้าบาทห้าสิบสตางค์ต่อหน่วยนะคะ ก็ถือว่ามาที่นั่นนะคะ ก็จะครบทุกอย่างเลยนะคะ ได้ทั้งช้อปปิ้งนะคะ แล้วก็ได้ชาร์จรถไฟฟ้าอีกด้วยนะคะ ซึ่งกลุ่มปตท.เนี่ยเขาก็ตั้งเป้าว่าจะขยายสถานีชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าภายใต้แบรนด์ On Ion นะคะ ให้ทั่วประเทศเลยนะคะ ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือว่าปีหน้านี้แล้วนะคะ พร้อมกับสนับสนุนนะคะ การใช้พลังงานสะอาด และขับเคลื่อนสังคมยานยนต์ไฟฟ้าไทย ให้ก้าวไปอย่างมั่นคง และก็ยั่งยืนด้วยนะคะ ไปปิดท้ายกันที่ทางบริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชนหรือว่าปตท.สผ.ค่ะ เขาได้มีการลงนามความร่วมมือนะคะ กับสมาคมกีฬาแข่งเรือใบนะคะ ก็ถือว่าเป็นการต่อเนื่องอีก สาม ปีนะคะ โดยคุณมนตรีราวัณชัยกุล ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทปตท.สผ.นะคะ แล้วก็พลเรือเอกสมประสงค์นินสมัย นายกสมาคมกีฬาแข่งเรือใบแห่งประเทศไทยนะคะ ในพระบรมราชูปถัมภ์ก็มีการร่วมลงนามบันทึกความเข้าใจนะคะ ว่าด้วยความร่วมมือในการพัฒนานักกีฬาเรือใบต่อเนื่องไปอีก สาม ปีนะคะ คือตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไปจนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ค่ะ ก็เป็นจำนวนเงิน สี่สิบห้า ล้านบาทนะคะ เป็นการส่งเสริมการพัฒนาศักยภาพนักกีฬาเรือใบของไทยนะคะ ในการแข่งขันรายการระดับนานาชาติเลย เพื่อเป็นการสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยเรานะคะ โดยปตท.สผ.เนี่ยให้การสนับสนุนสมาคมกีฬาแข่งเรือใบในการพัฒนาศักยภาพนักกีฬาเรือใบเนี่ยมาต่อเนื่องเลยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า แล้ว แล้วก็มาถึงปัจจุบันเนี่ยมากกว่า สิบแปด ปีแล้วนะคะ รวมเป็นเงินเนี่ยมากกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบหก ล้านบาทแล้วนะคะ เป็นการส่งเสริมให้นักกีฬาเนี่ยเข้าร่วมการแข่งขันรายการระดับนานาชาติในต่างประเทศ มีการจัดหาผู้ฝึกสอนต่างประเทศที่มีประสบการณ์นะคะ มาแนะนำเทคนิคต่างๆนะคะ มีการจัดหาอุปกรณ์ในการฝึกซ้อมแล้วก็แข่งขัน รวมไปถึงสนับสนุนการจัดแข่งขันเรือใบในรายการนานาชาติที่สำคัญด้วยนะคะ นั่นก็เป็นโอ้โหกิจกรรมที่ทางปตท.สผ.เนี่ยทำมาอย่างต่อเนื่องเลยนะคะสำหรับสมาคมกีฬาแข่งเรือใบของเรานะคะก็ต่อเนื่องมา สิบแปด ปีแล้วเนาะก็ยาวนานแล้วก็หวังว่าจะสนับสนุนต่อไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะให้นักกีฬาของเราเนี่ยมีกำลังใจแล้วก็มีทุนทรัพย์ในการที่จะเข้าไปแข่งขันระดับนานาชาติได้นะคะอ่านั่นก็เป็นเรื่องราวพลังงานนะคะที่นำมาฝากกันในวันหยุดแบบนี้นะคะวันนี้หมดเวลาลงแล้วแต่ว่าก่อนจะจากกันไปค่ะอย่าลืมนะคะให้กำลังใจติดตามกันได้เลยนะทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ ไทยนิวส์ ออนไลน์ ดอท คอม นะคะเว็บไซต์ เอเนอร์จีไทม์ออนไลน์ ดอท คอม นะคะหรือว่า Facebook Fanpage นะคะ Twitter Instagram YouTube Channel TikTok Podcast ก็สามารถทุกช่องทางเลยนะคะวันนี้ต้องลากันไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
จุดเริ่มต้นของการจุดประกาย คือความมุ่งมั่นที่จะเป็นพลังเพื่อคนไทย เพราะทุกการจุดประกายคือพลังที่เชื่อมต่อคนไทยกับอนาคตที่ยั่งยืนตลอดมา สี่สิบห้า ปีปตท จุดพลังชีวิตขับเคลื่อนอนาคต
เพราะวิกฤตโลกร้อนรอไม่ได้อีกต่อไป ปตท.สผ.ขอเป็นหนึ่งพลังในภารกิจคืนสมดุลสู่โลกใบนี้ เพื่อมุ่งสู่เป้าหมายการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ภายในปี สองพันห้าสิบ ด้วยแนวคิด อี พี Net Zero เพื่อหยุด เลี่ยง ลด ชดเชยการปล่อยก๊าซเรือนกระจกในทุกการดำเนินงานของเรา เราให้คำมั่นมาร่วมฟื้นสมดุลให้โลกไปด้วยกัน บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน พลังความร่วมมือเพื่อพลังงานที่ยั่งยืน
บางจาก up level ทุกไมล์ให้เร็วให้แรงกว่าใครให้ใจร้ายไปทุกวัน เปลี่ยนทุกคันให้แรงกว่าใคร ยี่สิบ S Evo เท่านั้น ปล่อยให้โลกหมุนช้าไปไม่ต้องให้ใครตามทัน up level รถของเธอและฉันไม่แพ้ใคร up level รถให้แรงเร้าใจ บางจาก อี ยี่สิบ S Evo
รายการ Energy Time เรื่องพลังงานต้องรู้ สนับสนุนโดย บริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน บริษัทไทยออยล์จำกัดมหาชน มั่นคงด้วยคนที่มุ่งมั่น กลั่นพลังสร้างสรรค์คุณค่า บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน พลังความร่วมมือเพื่อพลังงานที่ยั่งยืน